พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมเลวีนิติบทที่ 25 ข้อที่ 18 ถึง 19 บันทึกว่า เพราะฉะนั้นเจ้าจงทำตามกฎเกณฑ์ของเรา และจงรักษากฎหมายของเรา และจงปฏิบัติตามทุกอย่าง เพื่อเจ้าจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้นอย่างปลอดภัย แผ่นดินจะอำนวยผลให้เจ้าได้รับประทานอย่างอิ่มหนำ และอาศัยอยู่อย่างปลอดภัย ข้อคิดจากพระวจนะชีวิตคนของพระเจ้า 1. ชีวิตที่ฟังเสียง ฟังคำสั่งสอน คำแนะนำของพระเจ้า ผ่านพระวจนะของพระองค์ 2. ชีวิตที่ถือรักษา และประพฤติปฏิบัติตามพระวจนะที่เราได้ฟังและรับการเผย 3. ชีวิตที่รับพระพรตามพระสัญญา เมื่อเราได้กระทำตามเงื่อนไข เราจะอยู่อย่างปลอดภัยในแผ่นดินที่อาศัยอยู่ เราจะรับการอำนวยพรให้อิ่มหนำอยู่เสมอ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ